ไข่ดาวไหมคะ ค่ะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ โอ๊ยตายตายตาย
ค่ะ
ราดช็อกโกแลตได้ไหม
หมูหน้าไม้นะคะพี่
ได้ค่ะ
ไข่ดาว
ของพี่มันหวาน
เจอไหมคะ
ชอบสตรอเบอรี่แล้วก็ฝอยทองเนาะ
เอาไหม
ไปดูก่อนได้นะคะ
ไอ้ราดช็อกโกแลตนะคะ
ข้าวกะเพรา 25 บาทค่ะ
ไอ้กล้วยอัลมอนด์ราดช็อกโกแลต
เอา ไปก็เลยไม่ไข่ค่อยพอ
ใช่ตอนแรกพี่เขาจะบอกว่าไม่ได้เขารำคาญเธอ
ข้าวกะเพราไหมคะห่อละ 25 บาทเลยค่
ก็เลยบอกว่าได้
ไม่
ะ
ถ้าเกิดอยู่คนเดียวอ่ะทำไม่ทันจะไม่ค่อยรับแต่ว่าถ้ามี
กับข้าวราดข้าวสั่งได้ค่ะพี่
เปล่า
พี่เขาอยู่อ่ะบางทีก็ได้อยู่ค่ะ
ข้าวกะเพราไหมคะ 25บาทเลยค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ
ถ้าอยู่คนเดียวจะขายแค่สี่หน้า เพราะไม่งั้นขนมในเตาก็ไหม้ด้วย
กับข้าวราดข้าวสั่งได้นะคะพี่
<laughs> มัวมัวแต่ใส่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อันนี้มีเปล่า
อันนี้ไหม้นี่ไง
ข้าวกะเพรา25 บาทค่ะแม่ทานอะไรคะ มี
อันนี้มีไส้ป่ะเนี่ย
หมูรสจัดค่ะหมูรสจางไก่แล้วก็หมูละไม้ค่ะ
แล้วบางทีก็ที่ผสมไว้เพราะพี่ก็จะผสมกลางๆเพราะว่าไม่รู้ว่าจะผสมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รสจางนะคะพี่
ฝั่งนี้จะขายดีกว่าฝั่งไส้ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคน
ไข่ดาวนะคะ
ทำ
ไข่ดาวสาม เอากะเพราไหมคะ25 บาทเลยค่ะเข้ามาดูก่อนได้ค่ะพี่ คิดสักครู่นะคะ มีหมูรสจัดค่ะหมูรสจางไก่แล้วก็หมูละไม้ค่ะพี่ทานอะไรดีคะ
วาฟเฟิลค่ะดูก่อนได้นะคะ
หมูรสจางนะคะพี่ไข่ดาวไหมคะ ค่ะพี่ค่ะ พี่สองห่อเป็น60 บาทค่ะพี่รับช้อนนะคะ เป็นน้ำปลาหยิบได้ด้านข้ เลยค่ะเข้ามาดูก่อนได้ค่ะพี่กับข้าวราดข้าวสั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะข้าวกะเพรา25 บาทค่ะ ไปดูก่อนได้นะคะเข้ามาดูก่อนได้ค่ะพี่15 บาทเลยค่ะพี่ทานอะไรดีคะ มีหมูรสจัดค่ะหมูรสกลางค่ะแล้วก็หมูน้ำไม้ค่ะพี่ทานอะไรดีคะ หมูรสกลางนะคะไข่ดาวไหมคะพี่ ค่ะ ห่อหนึ่งนะคะพี่ ค่ะสามห่อไข่ดาวหมดเลยนะคะพี่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ไข่ดาวด้วยอันนี้พิเศษอันนี้
หนึ่งกล่องนะคะลูกค้า
ค่ะ มีหมูรสจัดหมูรสกลางไก่แล้วก็หมูไม้ค่ะพี่ทานอะไรดีคะ
มันว่าไอ้คุณแกล้งเรา
พี่ดูเมนูก่อนได้นะคะ ไปดูก่อนได้นะคะ
อะไร
ไม่ไข่25ค่ะไม่ไข่5 บาท
ขอลายเซ็นไว้ก่อนได้นะเผื่อดัง
ไข่ดาว
พ่อเดี๋ยวข้างนี้จะสุกนะ
เป็นกับข้าวเหรอ
ถามน้องเขายังว่าน้องเขาจะเอาลงให้หรือเปล่า
อาทิตย์หน้าต้องรับบัตรคิวนะ
พี่สั่งไว้เดี๋ยวพี่ให้ลูกขึ้นมาเอาได้ค่ะ มันกลัวมันสั่งไม่ถูก เอาอะไร เอาเผ็ดกลางแต่ว่าไม่เอาน้ำเลยใส่หมูนิดเดียว เอาหมูนิดเดียวนะใหญ่เลยนะ
ได้ค่ะ
เพราะว่ามันกินไม่เผ็ด เรียกไปมาเอาเลยค่ะ พี่อะไรคะ ไข่ดาว
5 บาท คุณมากค่ะ คุณพี่รับช้อนไหมคะ ค่ะพี่นะคะหยิบได้ด้านข้างเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เสร็จแล้วอ่ะ
เอากะเพราไหมคะห่อละ25 บาทเลยค่ะเข้ามาดูก่อนได้ค่ะพี่
ได้ก่อนได้นะคะ ไปดูก่อนได้นะคะ
เป็นฝอยทองครึ่งหนึ่งนะ
พี่ทานอะไรดีคะ
ฝอยทองราดช็อกโกแลตได้ไหม
หมูหน่อไม้นะคะพี่
ได้ค่ะ
ไข่ดาวไหมคะพี่ ค่ะสักครู่นะคะ
คือเมื่อวานที่เพลินไปหน่อยสร้างไฟเพลินไปหน่อยมันเลย ออกแตกลูกออกหมดเลย ได้หมดเลยอ่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้ร่อนหน่อยนะเพราะอันนี้มันจะออกเปรี้ยว ของพี่มันหวานอย่างเดียว โอนนะคะที่เสาเลยลูก อืม เดี๋ยวลูกค้ามาส่งวันนี้
เดี๋ยวดูก่อนได้นะคะ
ขอโทษสวัสดีค่ะ
อันนี้กล่อง
43กล่องร้อยเลยค่ะลูกค้า
แวะดูก่อนได้นะคะพี่
ขอบคุณนะคะแลกกับเคบับก็ได้นะขอบคุณค่ะ
อะไรไหมคะมีหมูเผ็ดมากค่ะหมูเผ็ดกลางแล้วก็ไก่กับหมูน้ำมันค่ะพี่ทานอะไรไหมคะ เผ็ดมากนะคะพี่ไข่ดาวไหมคะเดี๋ยวค่ะ